วิวเอ้ยอ้าวโห เซนโตโน่ไม่ได้ขับนาน
ผมไม่อยากขับรถ
เอ้ยคุณเคนคุณเคนให้คุณเต้ยไปก่อน
มากเนี่ยไอเซนโตโน่อะไรไงเปลี่ยนเป็นหนึ่งทีก่อนเลย
พี เอ จี ไอเด็ก
เปิดทาง
อืม
ไป
เซนทริโน
ถ้าโดนชนนะครับ
โอ้โหใครเหินมาน่ะ ไปจ้า
โอ้นี่ขับบนเขา
โอ้
เฮ้ย
เป็นเร็วอะ
โอ้โหเคนตีลังกาโชยเหรอวะ
ใช่พี่
แต่มันไปได้วะ
เคนผมช่วย
โอ้โหแม่งกูจะพลิกได้แล้วแต่ก็แต่ก็พลิกง่ายขึ้น ดีเหมือนกัน
อุ้ยดิฟสองรอบเว้ย
ผมช่วยนั่นน่ะ
เซนโตโน่ custom เลยเนี่ยไม่ได้แต่งไม่ได้เติ่งอะไรเลย
แล้วมัน custom ยังไงวะพี่ไม่ได้แต่งเลย
เอ้ยไม่ใช่ custom
จะ custom ได้ยังไงเนี่ย
กูเรียกผิดเขาเรียกว่าดั้งเดิม
default default
เออ default default
น่าจะ
โอ้โห เป็นการ drift ที่ดูทุเรศมากที่สุดที่เคยเล่นมาเลย
เฮ้ยพี่เต้ย
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่ตั้งใจ มึงดูการขับพี่ก็รู้ว่าพี่ไม่เจตนา
พี่เคน สอนต่อเลยนะ
เอียก ดูโอ้โห ใจคอไม่รู้จักคำว่าเบรกกันหรือไงพวกมึง
ขอบคุณมากพี่เมื่อกี้บอกเลยว่าไปไม่ผ่านแล้ว
เออ เออลงไปเลยมึงอะไม่ผ่านก็ลงไป ลงไป
ไม่ลงอ่ะ
ทำอะไรไว้ตอนเริ่มเกม
ถังขยะถังขยะกูเหมาหมด
เต้ยใจเย็น
วิว โอ้โหระเบิดว่ะ เฮ้ยโอ้โหพี่ขอโทษพี่เบรกไม่อยู่ว่ะ
นี่คือการแข่งขัน
เออ
อุ้ยถังขยะทำพิษ
สองรอบไปนะพี่เต้ยนะ
ไม่เป็นไรโอ้ยโอ้โหพี่ก็ไม่รอดเหมือนกันเนี่ยพี่ไปเริ่มใหม่เนี่ยพี่ลงโทษตัวเองที่พี่ชนวินเมื่อกี้
กระดึบ
ถังขยะทำพิษ
เอาละค่อยๆค่อยๆ
สวยไหมล่ะ
อ๋อ ต้องให้เข้ารูแบบเป๊ะๆเลยอะ
โอเคนึกว่าจะพลาดสุดท้ายอีกแล้ว วิวอ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โห กูโชว์เหนือ
กดเร่งเต็มที่เลย
พี่ก็เป็นอะไรกับถังขยะเนี่ย
เฮ้ยทำไมถังขยะมันขวางทางจังเลยวะเนี่ย
ปุ๊บโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ โหคนลงตัว เป็นไง วินพี่คนลงตัว
โอ้โหชนได้ไงวะเนี่ย
ความแตกต่างที่ลงตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบนี้คุณเคนไม่ผ่านแน่
เต้ยอย่าพึ่งนะ
โอเคกูตกโชว์ก่อนเลยหนึ่งรอบ อ้าววินตรงใหม่เหมือนกันเหรอลูก
ใช่แล้ว
โอ้ยโอ้โหโคตรหงุดหงิดเลยว่ะ
<laughs> พี่เต้ย
พี่ขอโทษวิน
กูรอดได้ไงวะเนี่ย
พี่เคนทำอะไรพี่เคนอะ
แม่งล็อกว่ะ จะไปไงวะเนี่ย อุ้ย โอ้โหต้องเสียตู้คอนเทนเนอร์อีกแล้วเหรอ
วินลีก็ได้วิน
รอดไหม
อะไร ไม่ใช่ผมผมอยู่หน้า เขาสีดำไอเจผมสีขาว
โอเค ตั้งหลักนิดนึง ตั้งหลักนิดนึง
อ๋อเจ๊อะ
นั่งไม่ตรง
เห็นวินชอบสีดำใช่เหรอ
ไปไหนของกูวะเนี่ย
เป็นไงไปเลยขอตั้งหลักก่อน
เจมันแย่งแล้ว
เดี๋ยวพี่ช่วยเจ
ผมมีสองสี ก็เลยไม่ค่อยใช่
โอ้ยเลย
อุ้ยโอ้โหมันต้องตั้งหลักตั้งแต่ต้นเลยนี่หว่าใช่ไหมวิน เคนต้องออกมาครึ่งนึงก่อนอะ
มันพลิกรถไม่ได้อ่ะ
พี่เคนติดรู
ไม่น่าใจร้อนเลย
เค น
มันพลิกรถไม่ได้เป็นไรไม่รู้
เคนต้องเอาตัวออกมาครึ่งนึงก่อนแล้วเคนค่อยเลี้ยว
พี่เคนพี่เคนกดไปที่
ให้ล้อหลังตกพื้นก่อนเหลือล้อหน้าไว้หน่อยนึงเออแบบนั้นแหละ
เอาได้ละ
เคนติด
โอ้ยมาแบบไม่เกรงใจเจอย่าพึ่งนะเดี๋ยวพี่ตก
เจจัดการเลยเจ
พี่เคนติดรูเหรอ
โอเคได้ละ
ใจเย็นไอ้
เจ exterminate เจเอ้ยเชื่อพี่เจ
ตก
ติดรู
ไม่น่าเกิดเป็นวัยรุ่นใจร้อนเลยว่ะ
ตก
กะไว้แล้ว
อะไรนะวินไม่น่าเกิดเลยนะ
วัยรุ่นใจร้อน
โอ้โหมึงไม่น่าเกิดมาตั้งแต่แรกเลยไอ้หนุ่มเว้ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะเจอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูพี่ตัวอย่างอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวไม่ได้ เกิดมาเลย ครับ เนี่ยถึงเส้นชัยได้
ฟู
ล่วง
เออว้าว พอดีเป๊ะอะไรขนาดนี้เนี่ย
เออทำไมไม่ถึงอ่ะไม่เอา
ใครอยู่ที่หนึ่งวะเนี่ย
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ฉันเอง
ค่อยๆฮะค่อยๆอืม
ว่าแล้ว
อ่ะลงไปเลยว่ายเลยลงไปเลยว่ายน้ำเลย
อืม
<laughs> ไหวเลยคนละไหวกันพี่
เฮ้ยโอ้โหมันติดเนื้อแน่
เออกูไม่ไหวละ
ว่าจะไม่รอดซะละ ไปไหนเนี่ยโอ๊ยออกขวาเหรอ วู้
มันเกิดอะไรพี่วะเนี่ย
กระเด็นเลยเหรอวะ นึกว่าอาจจะแค่ชนปุ๊บแล้วก็ติดแถวๆนั้นกันกระเด็นล่วงลงไปเลยอะ
โอ้มองทางไม่เห็นมองทางไม่เห็น วิฮิว เบอ
เอ้า รถมึงเสียสูง
อ๋อ อ้าววินไม่ผ่านเหรอลูก
ใช่
มึงดูพี่เทคเดียวพอ
โอเค
สวยๆเห็นไหม
เทคเดียวพอ
เวนกูจะไม่รอดเพราะมึงเนี่ ย
take my whole
วู้ฮู
นายกำลังเกิด
้
เชิญออกไปไหนอะ
<laughs> แรงไปที่ผาย
เต้ยอันสุดท้ายอย่าแดงมากนะถ้าแดงมากมันจะเลย
ใช่ใช่พี่ก็คิดอย่างนั้น
เป็นป้ายทะเบียนงออะไรวะเนี่ย
อืม
ถ้ากระโดดขึ้นไป checkpoint อะพี่อย่าแรงมาก
โอเค
ติดหลายครั้งละ ผมชอบใส่เต็มแรง
โอ้โหเออเออ มึงอย่าโกหกกูวินชิบหายระยะขนาดนี้บอกห้ามแรงมากไอ้ดิ
สวย
เอาผมพูดจริง ไม่ใช่อันที่กระโดดมาเอา checkpoint อะห้ามแรงมาก
ห้ามแรงมากบ้านหน้ามึงสิต้องแรงๆเลยล่ะ อือหืออย่ามาหลอกกู กูกะระยะได้นะ
เอ้าไหลล่วง
ปุ๊บ ไปครับ
ยูฮู
วู้ฮู้ เอาที่หนึ่งแล้วเหรอเนี่ยงงมากเลยครับ
อืม
โอ้พี่เต้ขี่เองว่ะ
เก่ง
ไม่ได้หรอก
วีนคิดว่าไงพี่เต้ขี่เองว่ะ
วันนี้วันเกิดไงก็ต้องให้เขาหน่อย
อ๋อ
ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋ออ๋อเหรอ
อ้าว
แต่ว่า
อ้าวอ้าว
ของขวัญล่วงหน้า
ของขวัญล่วงหน้า
สิบปี
เฉย
ใช่ เดี๋ยวพอเที่ยงคืนหนึ่งนาทีปุ๊บก็ลุมสาปแช่งพี่เต้ได้เลย
อวยพรอวยพร
อ๋ออวยพรอวยพร
พี่ พี่พี่ผ่านปีนี้ไป
ฮะ
หยอกเล่นหยอก
พี่เต้ผิดหวังในตัวเองจริงๆ
โอ้โหโอ้โห
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีโปเกมินอตด้วยครับ
อะไรเนี่ยพี่เต้ยด่านง่ายๆเนี่ย
โอ้ โหกูต้องมาเจอใบไพ่ก่อนเนี่ยวินใจเย็นนะ
เฮ้ยโอ้โหไม่นะ
วินใจเย็น
นี่นี่ถ้าไม่ใช่วันเกิดพี่เต้ยนี่ผมชนไปแล้วนะ
ใจเย็น
ก็ชวนไปเลย วันนี้ยังไม่ใช่ไง
วู้ฮู้
ให้ล่วงหน้า
ทำไมคุณ
โอ้โห
คุณเคคิดว่ามันเป็นทางไม่ใช่ทางเหินใช่ไหม
ใช่
โอ้
ผมโดนหลอก
โอ้
โอ้เอาอีกละ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นโอเค
โอ้โหแม่งเข้าร่องพอดี
โอ้พี่เต้ย
อะไร
เรื่องใหม่เลย
โอ้โหเวนเอ้ยมึงรีบไงมึงดูพี่เป็นตัวอย่าง จะมาชนตูดกูไง กามตามหนองเลยมึง
ผมวัยรุ่นใจร้อนไง ผมไม่ได้จะชน
วู้
แล้วผมจะหมดตัว
อุ้ยหิมะด้วยมึง
ไอเวนมันจะพุ่งเหลา
โอ้โห ผมจำได้อือหือหิมะนี่คือเบรกไม่อยู่
พุ่งเหลน
ปัดมาก
อุ้ยมันแรงเลยเนี่ย
โอ้ต้องรีบแล้วไม่งั้นเดี๋ยวพี่เต้ยนำไปไกล
โอเค
สวัสดีครับพี่เต้
นะครับ
สวัสดีครับโอ้
การชน
พลาดอีกได้ไงเนี่ย ต้องใจเย็นๆฮะสมาธิต้องมา
ปกติเวลาเจอด่านสตันก็จะเจอพวกรถช้าๆใช่ไหม ได้รถเร็วมันก็เลยไม่ค่อยชิน
สี่ยี่สิบ
โอเค ต้องค่อยๆไล่เครื่องกระชากไม่ได้เลย
เป็นตัวโน่ไม่ใช่สี่ยี่สิบ
เซนโตริโน
โอ้โว้โว้โว้โอเค ทางมันลื่นต้องใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหติดเหล็กอีกแล้ว
พี่เต้ยนี่ผมอ่อนให้
อู้อู้ยโอ้ได้ checkpoint ทีโอ้หิมะเกาะเลยแป๊บเดียวเอง
ผมผนึก ผมผนึกความสามารถของผมไปครึ่งนึงแล้วนะเนี่ย
เครื่องเป็นอะไรกับเหล็กเนี่ย
ติดหลายรอบไปเนี่ย
ไปจ้า หิมะหายละ วิ่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า เอ้ากูโดนหลอกเหรอ
ต้องเล็งดีๆใช่แล้วพี่โดนหลอก
เดี๋ยว อยู่ที่การพลิกฮะ
ผมต้องใช้แบบฮาคิ ในการควบคุมล้อของผมไม่ให้มันร่วงลงไป
คุณเคนต้องใจเย็นต้องไปช้า
วุ๊บ
อาคีอะไรนะพี่
เออนี่จังหวะมันต้องได้
ฮะ
อาคีราชันอะ
ฮะ ใช่แล้ว
วูด
ฮาคิราชานี่เป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวพี่มาตั้งแต่เกิด
เป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลย
เหมือนอะไรวะ
โอ้ อุ้ยตายห่ากูจะไปไงคราวนี้
โอ้ เนี่ยมันเป็นด่านของคนใจเย็นอะ
เมื่อกี้โดนนี่เมื่อกี้โดนชนโดนโดนตีไปแล้วเนี่ยแต่ว่าฮาคิราชันอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เลยผ่านมาได้
อ่ะโดนอ่ะโดนอะไรตีวะพี่
ๆค่อยๆค่อยๆ
ฮะ
โดนอะไรตีวะพี่
โดนแม่มึงตีมั้งอะไรของมึงเนี่ยมึงก็โดนเหล็กแถวนี้ตีแหละ
มันจะเล่นอะไรของมันวะ
ไม่ผมไปตี
กูมัวแต่ใช้สมาธิกับรถจะไม่สนใจมุกสตีอย่างมึงเลย เออ
ไม่ไม่ไม่ผมไปตี
อันนี้ได้วะ
ผมใช้สมาธิสูงมาก เดี๋ยวนะ มันหลอกปะวะโอ้โหจริงด้วยมันหลอกตกใจอะคิดอยู่จะไปยังไงวะเนี่ย
อันนี้ต้องซิ่ง ผมเดาได้เลย
โอ้โหทางล่องหน
มันเป็นด่านของคนใจเย็น
ว่าไม่ใช่ละ
โอ้ มีทั้ง ยู เอฟ โอ มีทั้งหลังคาบ้าน อะไรกันครับเนี่ย
พี่
อ๋อแม่งหลอก
พี่เคนจะหมุนทำไมมันให้ไปช้า
เออกูก็ไม่ได้ดูไง แม่งหลอก
ที่ผมบอกว่าจุดดอกดักควายอะพี่
แสดงว่าไว้ดักไอวิน
โดน โดนทุกคน
อืม ไม่จริงๆกูรู้อยู่แล้วแต่ว่าโชว์เด็กไปอย่างนั้นแหละ
แกล้งไง
แต่จะโชว์ให้เขาดูว่าเออการทำเงี้ยมันมันไม่ถูกต้องนะ
เฮ้ยคุณ
สร้างสีสันนะ
ยอดเลยวะ
คุณเคนถึงแล้วแล้วคุณเคนถึงใครอ่ะ
ผมผมอ่อนให้พี่ ความทุกสุดความสามารถแล้ว
อ้าวไหนไหนบอกว่าจะให้พี่เต้ยที่หนึ่งไง
ไม่เป็นไรวินพี่ถือว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่พี่ให้มึงที่หนึ่งแล้วกัน
พี่ผม ผม ผมผนึกความ
เกิดพี่พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ยังอุตส่าห์ตีกลับมาได้เนาะพี่เต้ยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยยูโบ
เกิดพี่พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมผนึกความสามารถ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้แล้วอะ
เอา เอายังชนชนอากาศอ่ะต้องคุงนิดนึงน
ไอ้เลี้ยวเข้าไม่ได้ทำไงอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าไม่ใช่ลงตรงเหล็กพอดีเหรอ
ะ โอ้ว้าว
ใจเย็นหน่อยพี่เต้ย
แสดงว่ามันก็เลี้ยวจากข้างบนนี้ไปได้เลยเพราะมันสูงมาก
โอ้
นี่ไงชัดเจน
ว้าวใจเย็น
นะฮะ
เออ
ตรงนี้แหละ
อะไรกันครับเนี่ยโดนดัก
อ๋อ
ปุ๊บ
แล้วกูจะคำนวณยังไงเนี่ย
โอ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
ชนอะไรวะ
เอ้าตีลังกาเข้าเลย
อ๋อ คุณเคนชนอะไรอ่ะ
ผมควรจะขับนั่นน่ะสิผมกำลังคำนวณอยู่ว่าพื้นที่ปริมาณของ ยู เอฟ โอ มันมีขนาดเท่าไหร่
อยู่แค่นั้นคุณเคนคุณเคนต้องตรงยาวๆเลย
จากจุดไหนวะพี่
วินไอวินอยากได้รูปนะวินเอาออกมาดิ
ฮะ
ดูรูปในแชทอยากได้รูป
วิ่งสูงมากเลย
โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันจะลื่นว่ะ จะลื่นเหมือนจะลื่น
เออ เอาออกมาดิ
ออกมาไงอ่ะ
ตัด
โอ้โห
เที่ยวมาจากไหนวะ
ในดิสคอร์ด
Holy shit
ทำไมกูไม่เห็นวะ
เห็นเห็นเอ็กบอก
เออแกเอ็กบอกเห็นนัดงานแล้ว
ไหนวะ อ่า ไปจ้า ขอบคุณนะเน็ตสิบบาทครับโอ้ระเบิด โอ้โหโซ่โซ่โซ่
คุณเคนชนในอากาศอ่ะ
วู้
ใช่ผมคำนวณอากาศไม่ได้
ขอบคุณณเดชน์ด้วยครับผม